โอเคค่ะทุกคนก็สเลิฟจะแวะ เป็นร้านโกโก้นะคะ บอกว่าเป็นโกโก้สดจากไร่นะ เดี๋ยวเราลองแวะ ซึ่งทุกคนเป็นร้านที่อยู่ติดริมถนนนะคะ ก็คือออกจากวัด เอ่อปากคลองมะขามเฒ่ามานะคะ ร้านก็จะอยู่ติดถนนแบบนี้เลย ตรงนู้นก็คือการไฟฟ้าโรงพยาบาล และตรงนู้นก็คือเทคนิคชัยนาทเฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปที่อันนี้ดีกว่าเป็นคราฟโกโก้เข้มข้นนะ เดี๋ยวแบบมาลองเป็นแบบโกโก้บ้างว่าเป็นยังไง อ๋อ นี่เลย โกโก้เข้มข้นกาแฟสดโกโก้สดจากไร่นะคะ ของเกษตรกรชัยนาทโดย เจ วาย พี เจ้าพระยาโกโก้อ่ะ เดี๋ยวลอง ลืมเอาวันนี้มา ที่ขาตั้งอ่ะ ซันว่าซันนั่งตรงนี้ดีกว่า เพราะว่ามันเห็นป้ายร้านแบบหนึ่งทุกคน กับว่าข้างหลังเลยโกโก้เข้มข้นครับโกโก้มาลองกันอ่ะได้ไหมมุมก็เป็นอะไรที่ดูแบบว่าแตกต่าง เออ แต่เพื่อนๆจะไม่เห็นอันนี้อยากให้เห็นอย่างนี้ด้วยอ่ะ <laughs> เฮ้ย มีความแบบโกโก้ข้างหลังเลย เหมือนกินอยู่หน้าโรงงานปะนี่ โกโก้เข้มข้นไปเลย เดี๋ยวมาลองค่ะ โกโก้นะคะ บริเวณแถวหน้าโรงเรียนชัยนาทวิทยาคมนะ เดี๋ยวมาลองปึ้มนี่ อืม ไปลองครั้งแรก เหมือนกินที่หน้าโรงงานเลย จริง ไปอืม อืม เข้มข้นมาก ทุกคน เข้มข้นมาก ใครสายโกโก้ต้องมาเลยอ่ะ อืม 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 โกโก้ออร์แกนิกหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์มาลองได้นะคะ เริ่มต้นที่สามสิบบาท ออกมาจากวัด หลวงปู่สุขวัดปากคลองมะขามเฒ่า ใครสายโกโก้นะคะ มาเที่ยวชัยนาทก็คือมาลองได้นะคะ เข้มข้นเวอร์ ใครสายโกโก้ต้องมาลอง นี่